พี่น้อนีๆนั้นเราก็มาฮอตอ่ากลางดอยที่เราแบ่งอุ่นแม่กันแล้วอย่างเงประมาณนี้เลยอยู่ทางนั้นเขาปรโตูกันถ้าว่าคักอยู่ถ้าว่าเรามากลางเต็มหรือว่าครับวิวตอนเช้านี้ก็ถือว่าสุดยอดเลยพี่น้องไงเพราะว่าตะเวนมันจะออกทางนั้นเราก็จะมาตกอยู่ทางนี้วู่ตะเวนตกเอยก็อาจจะบ่ได้เห็นแต่ว่าเ่างก็ได้เห็นเป็นวิวตะเวนน้อยตอนเช้าๆเราพี่น้องเนาะว่าต้นไทรงูนี่มากางเป็นนอนที่นี่ก็คักเลยนี่วันนี้เราส่วนนายว่าเต็มเนี่ยมากาง วนนั้นก็จะเป็นท้าโดยสวรรค์มันติดผาผูา้ผา้วเนาะเห็ดว่านนะ้นานะเน่วนี่อีเ็ดี่ยวคือราต้นเขาคือน้าต่าเรามาางเป็นนะครับวิวตอนเช้าต่เป็นอเดอรยกอย่างโ้เนาะโอ้ลมนนี่เล้เห็ดให้อ่ะ พื้นแถวนี้แปดเเตอร์เลยเอาตินมันกางนี่มได้ไลรถมากอะได้เย่างออกล้เาทิ้งยังมนมาอดอเยอะเอาทิ้งตังนำตังย่งมาเลยขุดิงเราได้อยู่นะขุดิงเรามาได้อยู่เออเขดเอาได้มาต้องแท้ต้องหลุดซิงลุดจัมจอดย่งมาเลยจัมาจอดไ้ยังไที่เราขี้ขลุดซิงมาเอาเนาะ ขึ้นมาขอดวันนี้รูซื้ออะไรแขังกี่วะข่งรูซสึกว่าคุ้มค่าคุ้มค่ากับการเดินทางกับการย่างขึ้นมาเลยนะปีนภูขึ้นมารูซสึกว่าคุ้มค่าเพราะว่าจุดประสงค์ของเขาก็คือมันบริอยู่ที่ระยะทางหรือว่าบริอยู่ที่อุปสรรคก็คืออุปสรรคมันเป็นอะไรก็ยากเราตั้งใจมุ่งหมายไ้แล้วนะพี่น้องเนาะโอเคพี่น้องเดี๋ยวบาโต้ก็จะพาพี่น้องลงไปบ้านของสนพรมงที่ตั้งอยู่ลู่มุ่ก้อนพี่น้องไง อย่นี้นั้นก็มาฮอดวันนี้ก็ไอ้เพื่อนก็ไปไายเป็นไงลืมลืมพงไอ้เพื่อนไปไปไอ้เพื่อนจนไปไปฮอดวันนั้นเป็นไงเดี๋ยวนี้ก็กำลังกลับมาอยู่กลับมาแเราจะพาพี่น้องลงไปทางนี้ก้อนเป็นไงนั่งจ้างที่ว่าหอเบสุ่มมู่บานข้องอ่็เราสูมข้อสินพมงที่ตั้งอยู่บันนี้แล้วเดี๋ยวป้โตก็จะพาพี่น้องลงไปทางนี้กันก้อนเป็นไงวันนี้ก็มีแต่ครัวเฮือนครัวครัวเงินเดี๋ยวแต่ยู้อลูกมันมีได้ครัวเฮือนอยู่เป็นไงตอนที่ป้โตปพาพี่น้องไปสุดก้อนมีได้ครัวเฮือออนนยยู่่เดีี๋วบโตจะพพา้งลงไปอีกเทือนึงงงก่อนพี้ไ ดีนั้นแล้วก็กำลังลงไปที่บ้านของสุพรรณงุรครับผมตอนนั้นที่ประตูฝาพี่น้องไปขึก่อนนั้นได้เอารถไปด้วยเท่าพี่น้องเพราะว่าตอนนั้นมันก็ยังเป็นเราดูฝนกันอยู่พี่น้องในทางนี้มันจะมีแตงที่ตมและจะมีน้ำฮัทจัทเจม่นเดือดเปดเดือดเก่าอะไรพี่น้องอาจจะบ่แม่นเดือดเดือดซอาจจะแม่นเดือดเปดเดือดเก่าเพราะว่ามันยังเป็นฤดูฝนอยู่ครับ Các cháu cả nhà dưới bàn cho chú được Các cháu nhìn vô các cháu vô... bàn, vô gì มองหอดแนื้ออะไรต่หอดจะดันของข้าเจ้ากันแล้วเด็กน้อยเกัามาอยู่นทำเมียน์ทำแม่หนดและพ่อบบกเคยมาที่เขื่อนได้หนิมองนี่นี่เขื่อนนิดแล้วนี่ที่ไอมานี่ตอนนั้นเข้ามามันเป็นฤดูฝนทางเที่ยวมามามาว่นทันใดเธอมันยังมีน้ำอยู่มีน้ำไหลตามห้องข้างในอยู่โอ้แสดงว่าเขาจะมาอยู่หลายปีแล้วได้หนิมีหมึกมีหมึกมีกับบักไงแล้วเด้ บางมีบางหมวกเราได้กินแล้วด้วยนะตอนตอนที่เขาเห็นปีแร่งเขาไปโลปลากับไอมาห้าต่อมาหอดบนนี้ก็เห็นอยู่นี่บ่ลืมเรายักมาเมื่อปีอันเดือนเดือนเลี้ยวใหม่เมียนั่นยังจำได้อยู่ตอนนั้นยังเป็นตอนกลางคืนมาหอดนี้ก็เป็นตอนกลางคืนเป็นเกคนลูกเจ้ามาอยู่นี่ได้เปนเดี๋ยวเดี๋ยวเบอร์ตัวจะพาพี่น้องโลเบิงอ่ะกลางบ้านก็จะเจากันก่อนเป็น้อเไง ตอนนั้นป้าโตมาตอนนั้นเห็นมู้เข้าใจอยู่ข้างล่างขั้นไดได้พี่น้องเนี่ยมู้น้อยก็มีมู้ใหญ่ก็มีบอลเข้าใจจะกองไฟใหญ่ใบบอลนี้พี่น้องมาอ่านางฝิงไฟตอนเช้านี้ประมาณนี้พี่น้องเนี่ยมีก็เป็นเนหันของเจ้าพี่น้องกระเปลื่นหัวกองสุนพามงเป็นบานของสุนพามงนี่เองเป็นบานของสุนพามงที่ตั้งอยู่่กลางให้แล้วก็มีกลางมีน้ำเล็กๆน้อยๆนึงพี่น้องเป็นน้ำน้อยน้อันนึงที ลายพันในกลางบ้านขเขาจ้าอบอย่างนี้ก็จะปลูกบ้านใหม่ตามเข็มห้วยแล้วก็จะปลูกตู้ตามเข็มห้วยปลูกบันเขาขอโมก่ไ â y ใบอย่างนี้เดี๋ยวยังมูเลี้ยงไก่ตามมู่บ้านเขาก็ชอบใหม่วนนี้ก็คัลาดอย่างนี้ยังมูเลี้ยงไก่มันก็สะดวกเขาก็สะดวกไปอีกอย่างหนึ่งพี่หน่อยถ้าว่ามันมีน้ำมีน้ำมีฟืดถ้าสะดวกไลยเลยจะอยู่กับธรรมชาติแบบนี้มูใครชอบมูใครชอบคืออยู่ทางนี้พี่หน่อย ที่ว่าเห่อเหินเหือนย่ายๆมุมสังกาซี่อันบเป็นเหมือนอย่างเป็นข้ออุ่นข้อก้าวเ้าเป็นค้ออุ่วมู้ก้าวเฉาะเป็นีี้พนยังไงมันจะคุ้นคือข้อประตอยู่บ้าง่น้องอาจจะปูคือข้อประตูมู้มันจะมีส่วนน้อยได้ยังไงที่ว่าอันคุ้นแล้วก็ที่ว่ามันคุ้นคือข้อประตมันจะมีส่วนน้อยพี่น้องส่วนน้อยมู้นี่มันจะอ่ายังจะเกลี่ยได้นึ่งส่วนข้อประตนั่นอย่าง <c oughs> มันคูณนาดได้ยังไงเนื่องซองซามโอ้ของมูก็จะอยู่ทางนี้พี่นอไอทางนั้นก็ยังมีคือกันเดยวก่อนมาทุ่มหาเห็นมีมูไล่อยู่พี่นอไอแต่ว่ามาสวนี้กว่าวิ่งไล่ผ่านได้หีอือยังอาจจะไป ดิ้นเป็นทางอื่นยังบวทันมาบอสเนรออาจจะไปอายุห้าขีบวทันมาเลยนี่ก็คือหลบไกลเข้าใจอนไหพี่น้องเป็นหลบไกลตอนที่ว่าตัวพาพี่น้องมาซื้อก้อนนี้อยู่อ่ะหมอตัวนี้ยังมีไก่อยู่ไหนมีไก่น่ะมีไข่มีไก่น่ะไก่กระด่างฟักไข่อยู่ในพี่น้องส่วนตอนที่ว่าบระตูไปบ้านพาพี่น้องไปบ้านตอนนั้นเ้าจะใช้เยี่ยมเขาจะใช้หินเองใช้เป็นไม้ตอกซร้างเอาเองแต่ว่าอันนี้เ้าจะใช้เบบี้เลยพี่น้องเยใช้หอยเย็น à cái tục nhảy má thì nào này, này có sai ăn sai từ ah chóp people thì nào này, sai chóp people này đi, để... mà chọn mù sai là cả mà sai ní này, để... nó có khác gần đấy phải này, yên đấy tôi có bao giờ phải sai phải đặt chắc chưa mình ba, đang ở... này, phải đang ao à, phải đặt ao ta phải yêu, thế yên ok thì đi tôi có mày บ้านของพี่น้องสุนทรมุ่าบ้านหอนเองคร่เดี๋ยวพ่อตัวก็จะพาพี่น้องขึ้นไป5บริเวณสมวนวิวักค้ากันก่อนครับหน่อเดี๋ยวเป็นหนึ่งแต่นึ่งติดตามพ่อตัวเพื่อนน้อกันอีกก่อนครับหน่อยดินนี้นั่นก็มาฮอนเงินอ่าของบ้านเป็นเงินเห็นของสุนทรเมียนพี่น้องเองเป็นเงินของสุนทรเมียนอ่าที่อยู่บ้านเดียวกันนี่ครับหง่อยหลังจากที่ว่าเราไปเวทซุมนิ้นนำมาบ้านสุนทรมุ้งได้แล้วก็มาฮออ่าเงินของสุนทรเมียนพี่น้องเองเงินของสุนทรเมียนอยู่นี่ก็ประมาณนี้เลย จะบวบวห็น้อมูนหน่อยคะเจ้าจะบเห็นขอมูนจะอ่อเลี้ยงไก่ยางเดียวจะมีเล้ยไก่ไว้ทางนี้พีองโู้ทางนี้เขาจะผู้ปาการไวอะไรพี่น้องไอ้วันวันจะบได้ผู้ก็จะจะวัานเอาเลยอ๋อที่ย่อหาจุดฝั่งมันเดียวเดี๋ยวชาวันวันวันทักแสดงไอ้วันทักปลาแสดงเป็นเงินพื้นๆนะพี่น้องถ้าว่าเ่าเห็ดเป็นเงิน ดินนี่มันเราเหาะเราดูฝนมานี่มันจะเป็นน้ำได้เพียงไรเพราะว่ามันอยู่บนเพียงมันจะซึมน้ำพอจะอยู่อย่างแก่เห็ดเป็นเหนินอยู่พื้นแบบนี้สูงๆแบบนี้เลยพี่น้องเดี๋ยวเราตัวจะพาพี่น้องขึ้นไปห้าบอนสวิ์กัห้ากันก่อนแ <โด S 1> <ด>ล้วไงอยู่ัุไปยืดๆแบบพี่น้องรถหอ้อก็ไปยื่ๆไปเลยเดี๋ยวนี้นั่นนะกันย่างขึ้นมาพี่น้องเอ้ยย,อออย,อย่างขึง้นม,มาเอาเพราะว่าชิวิตเอารถขึ้นมาเแบบประมาณอันตรายเท่าไงพาห้องซิ่งมันก็แคบเราอยู่เทือมันจะมีแต่ซ่านอันเดียวไป ใช่ว่าครัตกลงไปมันขึ้นยางพี่น้องเอยถ้ารถแห่งรถมียางดุมคักๆางในข้อาจจะขึ้นเตะอยู่บางทีก็อาจจะบอดสันได้พี่น้องตอนนี้ตุ๊กนุ่งก็2โมง2่ม2ไปแล้วพี่น้องกาลังเหนื่อยจักขึ้นเรื่อยๆสั่นได้พี่น้องเอยเอาเไว้กินในกองอาจจะบอดสั่นให้ชิมบนสั่นเด้ อันว่าทางนี้ก็จะเป็นบรรยากาศให้สวนและกับ,บานจมดอยขึ้นเล่นเองคือไงประมาณนี้เลยี่รอเดี๋ยวนั้นเขาขับเดินทางม,มาได้ประมาณสิบนาทีอย่างไรย่างขึ้นปูตัวนี้มาโอ้สั่นขนาดเลยแต่ว่าหมอกตอนนี้ก็ถือว่าพอไข่ได้แล้วมันบริสันต์ปะเลยเดี๋ยวจะไปโต๊ะที่ก้อนผงขึ้นมาถึงพก่นเลยทีนี้ถ้ากะได้ได้ประมาณ40%เครื่องถงัยงยังบริสันต์บริสันต์นั่งเคื่องไดยง nhưng chỉ để bảy con bữa nay tuần anh mà tôi có khởi thả vì nó mà thứ đứng này vì nó này tôi làm có khang rồi mình nghĩ là mà tôi có mì một cát của tôi có thể thả hơn thả vì mạnh thứ đứng nhé mà càng làm thế, thế ba, mà càng làm thằng so của khác này cả thế ba lấy nó thế ba bữa nay ở tiền nay ở mà làm. đang nằm có chỉ bình phát sáng vì này bình phát sáng thằng đây อยู่กลางลอยแป้ปนี้เขาเจ้า,จาก็จะพุม่มมันต้นไหวแป้ปนี้เป็นยังไงพุ่มมันต้นไหวเขาเจะอาจาจะอยู่บานหรือว่าอยู่งใสจะไปให้พัฒนาเป็ยังไงถ้าว่าบริยุบานแล้วจะไปให้พัฒนาเถอะส่วนเหนึ่งตั้งนี้ตู้ตั้งนี้ก็จะเป็นห้องพี่น้องสุนทรภู่เยี่ยนห้องน,นี้เองนะ้เพอนพี่น้องสุนทรภู่เยียนที่มาตั้งอยู่กลางลอยเป้ปีนี้เลยเถอะ kịch sẽ làm càng đòi đây nhang mà hot à suốt mà tôi có khách chào đi lễ phải không cả ý, bộ cái đấy chỉ hot vào mai không học cản lèo phải không cả cày cho có vào mai không hao và tôi sẽ phải phi bay ít nói nữa con phải không nghe ở trường lợi ít nói nữa và tôi sẽ phải phi bay ีนี้นั่นก็เป็นบรรยากาศยามแลงกันแล้วเป็นไงใครจะข้ามเลี้วเดี๋ยวขึ้นไปชมไปดิ้นชมวิวแจักน้อยก็ได้เดินทางลงไปรถก่อนแล้วได้กลับไปนอนอยู่บ้านจ้ำรวยให้เรื่องนะพี่น้องนะเดี๋ยวจะเป็นแดดๆอาทิตย์หน้าไปเพิ่งน้ำกันตามแผนย์มาตู้ก็คืนนี้สิไปไซคับเลยพี่น้องเไงจะไปไซคับไซคับเอานู่แต่ว่าบ่ทันแด้วเป็นองเอเพราะว่ามันเป็นบรรยากาศตะแลงกันแล้วเดี๋ยวโบธาต์จะไป เอาไว้เป็นโอกาสการน้าน,นะพี่น้องไโอกาสน้ำแล้ว่บตุจะพาพี่น้องไปบเบตุรกระโดดแล้วพี่น้องเอ๋ได้ไปนอนฟ้นาไปนอนแซกขับยังบเบตุกระโดดแล้วบได้ไปนอนบเบตุก็ยังไปอยู่แต่ว่ายัางบ่ทันมีโอกาสนะพี่น้องถ้ามีโอกาสก็จะพาพี่น้องไปสำกันพอขึ้นไปเรื่อยๆพอเนี่ยมายเห็้ทางล่างก่อน รู้สึกแต่ดีใจพี่น้องดีด้ขึ้นมาหอดวันนี้เดี๋ยวเราจะพพาี่น้องทั้งเรื่องน้ำล้างกันเลยนี่เลยป่นยูอ่ะเสริมพัฒน์สางแล้วพี่น้องคือกับตอนหาวยูเสริมพัฒน์สางไปเลยจะไปเดี๋ยวจะขึ้นยิ้งนั่งกันก่อนพี่น้องเยยังไม่ทันซุกแต่บอนเถอะอแล้วบอลแล้วโอเคพี่น้องดีนั่นแล้ก็มาฮอตอ่ากลางดอยที่เหา ฝังอุ้ดแวกันแล้วอย่างเงี้ยประมาณนี้เลยอยู่ทางเขาประตูกันว่าคักอยู่ถ้าว่าเอามากลางจีนหรือว่าครับอยู่ตอนเช้านี่ก็ถือว่าสุดยอดได้พี่น้องเลยเพราะว่าตะเวนมันจชอบทางนั้นแล้วก็จะมาตกอยู่ทางนี้มาอยู่ตะเวนตกใอยก็อาจจะบอดได้เห็นแต่ว่าเคงจะได้เห็นอทิวตะเวนนอกตอนเศร้าๆนะพี่น้องเนาะแว่าเอาบอดได้มากลางจีนเนาะเลยบอดได้เห็นทิวตอนเช้าประมาณนี้เลยตอนแรกอ๋อที่นีบผเคยมาที่นี่เราเคยมาเที่ยวต่างจังหวัดมาเที่ยนี่ ว่าทไอ้งูนี่มากางเต็นทอนที่นี่กัคักเลยนี่วันนี้เาส่นายว่าเอาเต็นท์มากางเออบนนั้นก็สวัสดนงาูอยวเนาะเ็บาาันเนาะอยก็ผู้อย่นี่างน้ยเามา่เามากานเตนนรับอยตอนเช้าเปนออเ็บออเยกัดยาเช้าเนาะ

ส่วนมุ่นมาทางนี้เราก็จะได้ขึ้นกับอันอา,าทางที่ว่าเราไปอันบานนาทางีส่วนอันผ้าที่ผ้<ข>าแหลมๆริ่มเราบานนาทางเนาะเมืเ่อตอนตอน,ตอนเราไปก็หอดไปผ้าตอนนั้นนะอะ่แต่บอกเราไปแล้วมันเป็นสามแง่ได้เนะาะมเวลาเขาแน่มันเลยแล่วมันบางแล้วเขาเฮ็ดเขาพี่เบิ้ลคือแหลมๆที่จริงแล้วมันเป็นสามจอบนาะไม่เลยสามจอบพอไปหอนเราเป็นสามจอบบานนาทางหน่อยจุดสมเด็จอีกจุดหนึ่งเห็นไหม บนทะเลหมอกหยาบฝนหยาบฝนเห็นเมือเนะ่อไรเนวันตัวนั้นทะเลหมองเลเนาะมาขึ้นมา ani, หอดวันนี้รู้สึกย,ยังไงแขังเกี่ยวะของรู้สึกว่าคุมาค้มค่าคุ้มค่ากับการเดินทางกับการย่างขึ้นมาปีนนภูขึ้มาเลยนะปีนภูขึ้นมารู้สึกว่าคุ้มค่าเพราะว่าจุดประสงค์ของเขาก็คือมันบริอยู่ที่ระยะทางหรือว่าบริอยู่ที่อุปสรรคก็คืออุปสรรคไม่เป็นอะไรก็ยากเขาตั้งใจมุ่งหมายไว้แล้วนะพี่น้องเนาะเขาได้มาเห็นทุกทีทุกอย่าง มันขึ้นอยู่กับจิตใจของเหาขึ้นอยู่กับใจของเหาว่าเาหูซึกดีหรือบ่เนาะแต่ว่าบ๊อบเพิ่นหูซึกดีบ๊อบเพิ่นเลยหูซึกว่าตัวเองคุ้มค่ากับการเดินทางากับการปีนภูขึ้นมาหูซึกว่าคุ้มค่าเลยนี่เดยกระแนมเห็นมาเลยแถวนี้เห็นมาเลย,ยเห็นวิวอย่างน้อยบ๊อบเพิ่นก็สิได้หูว่าบ่อนนี้เหมาะแก่การแคมปิ้งเนาะพี่น้องเนาะเหมาะแก่การแคมปิ้งช่วงหน้าฝนแห้งสิง,งามพี่น้องเหรอหลุซิ่งขึ้นมาได้นอนบนตัวบถ้าเกิดว่าาสิมนอนตากกอออาาาศหรืว่นนเบิ่งตะเวน ขึ้นตรงนี้น้องตะเวนสิขึ้นอยู่นี่นี่ขึ้นมานี่แบบนี้แต่ว่าเฮาอันเอารถซิงมาเอารถแจ็คมาจอดได้วอยูนอยู่บา้บานหุ่นเดือดเลยขี่รถซิงต่อมาเนาะพี่เนาะขี่รถซิงต่อมานี่ยบากเพิหห่นว่าสุดยอดเลยเจี๊ยบคัดมองนี่หมู่เซี่ยวกะซักขนาดเลยคัน <c oughs> อยากเห็นตะเวนตกดินก็ย่างพี่เล็หน่อยเนาะบนโตเห็นย่างพีชเล็กน่อยบ้านหุ่นสำบรับเห็ดเป็นหลังคาเลยเห็นเห็นเป็นหมู่บ้านเห็ดเป็หนหมู่บ้านเลยแต่เวนหลังคาครับพ่บ้านหุ่นเรื่องไม่เห็นเป็นให้ส่วนเเเเนนนาาาาะะะพรว่่หยลลกมัอูงไป นให้ส <kung> <haft kaz ans> ่วนแม่เ <iba> ป <forward> ็นให้อย่างส่วนโอ้ค่าค่าแต่ว่าเสียดายเขามามืดพุทธมาค่ำพุทธามาไวกว่านี้ประมาณ30มนาทีนี่ถือว่าโอเคอยู่สิ้นยอนเลยเอาค่าค่าเดินทางค่าท้ามค่านี่เป็นเลยให้ยงาลาซาไปนำน้องพี่น้องเนาะเห็นอย่างกับอยางเว่ยวันใดกับแข่งวันใดกับมวลโอเคนะพี่น้องเดียวนี้เนี่ยถากัมาเว่เซอร์วีวันนี้อ่ถือว่าสําเร็จสิ้นสิ้นไปแล้วพี่น้องไงที่นั่นก็เป็นบรรยากาศตะแลงไกลใจค่ำกันแล้วพี่น้องเดียวป่ะตวก็ต้อง ตัวเดินทางกลับบ้านกอนเด้อพี่้องเดี๋ยวไปเจอกันได้ไหมในมือหน้าอาีพีน้ำแของสำหรับมือน,นี้นั้นก็ต้องข้ขอก่าวคำว่าสบายดี